ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมนายกระเบื้องกันต่อ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มยี่สิบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด วิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูก่อน เปิดเป็นสาธารณะนะ อ่ะ มันสองทุ่ม เอ้ย สี่ทุ่มกว่าแล้ว ทีเนี้ยเรื่องที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนก็คือในโพสต์เนี้ย เนี่ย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  โพสต์ล่าสุดที่ผมโพสต์เนี่ย มันทำไม่ได้แล้วนะทุกคน ติดลิขสิทธิ์ไปแล้ว เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทางห้องสมุดนะครับ เนี่ยผม ผมมาดูละ ห้องสมุด ดอท คอม fiction อ่ะ อัจฉริยะสมองเพชร เป็นภาษา อ่า ภาษาจีนนะ แล้วก็มีห้องสมุด ดอท คอม ซึ่งเป็นนิยายลิขสิทธิ์ของทางห้องสมุดนะ ผมก็ไม่ขอล่วงละเมิดแล้วกัน อ่ะ ไป จบเรื่องนี้ ทำไม่ได้แล้วนะทุกคน ตุ๊ดตุ๊ดปิดไปเลย มีหน้าล่ะเขาถึงไม่ทำต่อใช่ไหม แล้วก็มาถึงนิยายที่ผมดูไว้อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจะทำก็นี่ทุกคน godly model creator ก็นักสรรสร้างอะไรที่พระเจ้าแห่งการสรรสร้างอะไรเนี่ย อ่ะ ของทางช่องทางของถวันนิยายก็ลงเอาไว้แล้วนะ แต่ว่าผมเห็นมีลงเยอะแยะเลย ผมมาดูเว็บนี้เป็นหลักทุกคน Novel Lucky นะครับ อ่ะ ผมขยายสเกลใหญ่ไปไหมอ่ะเนี่ย ซึ่งมีตอนให้อ่านฟรีเยอะอยู่นะทุกคน มาจนถึงตอนที่ ห้าร้อยสิบหก เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านก่อนหน้าที่ผมจะทำเนี่ย สามารถไปอ่านกันก่อนได้นะทุกคน แต่ในเรื่องก็จะประมาณเข้าสู่ ยุคที่มีการตื่นของพลังเกิดขึ้นสำหรับทุกๆคนนะ อ่ะ คล้ายๆกับเป็นอัตลักษณ์นั่นแหละ ถ้าพูดถึงก็จะนึกถึง Hero My Hero Academia ใช่ไหม แต่พระเอกของเราเนี่ยจะไปในแนวทางของเป็นการวิเคราะห์ซะมากกว่า การวิเคราะห์หรือการ รู้ในเรื่องขององค์ประกอบอะไรประมาณนี้นะทุกคน ผมอ่านยังไม่จบตอนแรกเลย ผมก็รีบมาทำรีวิวแล้ว ก็รีบมาบอกทุกคน ไม่ได้ทำรีวิวหรอก ผมรีบมาบอกทุกคนว่าผมจะทำเรื่องอะไรต่อ ก็ประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คร่าวๆ คือบทนิยายก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปถึงบทของการพูดคุยแล้วกัน เอ่อ ช่วงนี้กัน ออกมาพบบิดาของแกเดี๋ยวนี้ อ๋อซูฮาว ซูฮาวนี่คือพระเอกนะทุกคน นักศึกษาที่หล่อเหลายืนอยู่ตรงประตู อ่ะ เนี่ย แกและเฉินเยี่ยกลับบ้านด้วยกันอีกแล้วหรือ ซึ่งเป็นชื่อจีนนะทุกคน แต่มันจะใช้คำว่าข้าไม่สนว่าจะไปทางเดียวกันได้ยังไง อ่ะ ก็มีคำว่าแก คำว่าข้า คำว่าฉัน คำว่า เอ่อ เจ้าเนี่ย ตกลงผมก็ไม่รู้นะว่า คำสรรพนามที่เขาใช้เรียกแทนตัวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นปีไหนทุกคน มันมีระบุปีเอาไว้อยู่นะ ปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ นะครับ อ่า ภัยพิบัติได้กวาดล้างไปทั่วโลก รุ่นต่อๆมาได้อธิบายเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ว่าเป็นจุดเกิดความสามารถที่เสริมเติมเข้าไปในโลกนะครับทุกคน ความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเริ่มปรากฏให้เห็นกับมนุษย์ สัตว์บางตัวยังมีความสามารถพิเศษทำให้โลกเกิดความวุ่นวายขึ้นมา ในที่สุดทางรัฐบาลจากหลายๆประเทศต่างก็ต้องร่วมกันเป็นพันธมิตร หลังจากนั้น ยี่สิบ ปีผ่านมา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ก็หมายถึงเมื่อเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น สองพันสามสิบ มันผัดไปอีก ยี่สิบ ปีก็เป็นปีเท่าไหร่ทุกคน สองพันห้าสิบ ถูกไหม สองพันห้าสิบ นี่ไง โลกได้เข้ามาสู่ยุคของความสามารถพิเศษก็เป็นยุคของความตื่นรู้นะ ซึ่งผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะ เริ่มจากตรงนี้เลย พวกเจ้าเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้ว เจ้ามีเวลาเพียงแค่หนึ่งปีก่อนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็โชคชะตาของเจ้านั้นอาจจะกลายเป็นอาหารสำหรับสัตว์ร้ายก็ได้ เนี่ยทุกคนผมต้องเปลี่ยนนะ อาจอาหารสำหรับสัตว์ร้าย โชคชะตาของเจ้า โชคชะตาของเจ้าอาจอาหารสำหรับสัตว์ร้าย ตรงเนี้ยถ้าพูดเฉยๆคือมันไม่เห็นภาพใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ทุกๆคน ไม่ต้องกังวลถึงสิ่งใดไป พวกเธอก็แค่เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ใช่ไหม ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมเอาเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน ทุกคนไม่ต้องกังวลถึงสิ่งใด พวกเธอต่างก็เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้ว เธอมีเวลาเพียงแค่หนึ่งปีก่อนจะเข้าสอบมหาวิทยาลัย ถ้าเกิดพวกเธอไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ โชคชะตาของพวกเธอนั้นอาจจะได้กลายเป็นอาหารสำหรับสัตว์ร้ายไปก็ได้ ก็เป็นคุณครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับทุกคน หยางฉี เป็นหญิงวัยกลางคนที่พ่นน้ำลายให้กับนักเรียนที่กำลังฝึกกันอยู่ ทุกคนคิดว่าอย่างแรกเนี่ยที่เป็นคำว่าเจ้าคำว่าข้าเนี่ยโอเคกว่าหรือว่าอย่างที่ผม create คำว่าเอ่อพวกเธอฉันคุณ อะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันมันโอเคกว่ากันนะ แต่เรื่องของเอ่อบทบาทในแต่ละคำที่ผมแก้เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะทุกคน ซึ่งผมก็ทำสำหรับนิยายหลายๆเรื่องที่ผมทำมาอยู่แล้วนะ แก้ไขสำนวน แก้ไขบทที่เขาแปลมาผิด หรือว่าเรียบเรียงคำพูดให้มันสละสลวยยิ่งขึ้นได้อรรถรสมากขึ้นนะทุกคน ผมคิดว่าผมจะยึดแนวทางนี้ทำต่อไป อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ฝากทุกคนลองไป เอ่อ เปิดเปิดดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาช่องไหนให้มาฟังก่อนนะว่าเนื้อเรื่องโอเคหรือเปล่า ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม สี่ทุ่มจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ก็คงจะมาอ่านในเรื่องนี้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมีคลิปถัดมาคอยสปอยหรือว่าสรุปเนื้อหาเบื้องต้นให้ได้ยินนะ เอ้ย ให้ ให้ได้ ได้ฟังกันนะ ประมาณไม่เกินสิบตอนเนี่ยทุกคน ผมจะสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้ว่า เอ่อ ไทม์ไลน์ของเรื่องเนี่ยเริ่มต้นยังไง แล้วเป็นไปยังไง ยังไง ยังไง มีอะไรสำคัญบ้าง แล้วเนื้อเรื่องน่าติดตามแค่ไหนนะครับทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังคงขอฝาก Arc Legend ไว้ให้กับทุกๆคนได้ลองเข้ามาเปิดใจฟังดูนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ดำเนินการมาถึงตอนที่ เอ่อ part ที่ห้าร้อยเท่าไหร่ละ ห้าร้อย เฮ้ย ห้าร้อย อ๋อนี่ ห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปต่อ ห้าร้อยสิบสอง นะ สำหรับพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมนายกระเบื้อง ขอฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนนะ ส่งเข้านอนกันเลยตอนนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะไปนอนละ อ่านนิยายแล้วก็คงจะพลอยหลับไปทั้งนิยายนะทุกคน ฝันดีครับผม เจอกันในความฝันก็ได้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย